ดอกเพิ่นคือใหญ่คักแต่ครับบ้านพ่อใหญ่
เออ
น้อบ่ครับ โอ
อันนี้มัน้ตัดหลายเมตรแล้วมันก็อยากน้อยลงแล้ว
ครับ อืมดอกหนึ่งนี่เฮาสิได้ประมาณจักบาทครับบาท
ก็ยังว่าน่ะแล้วแต่ตลาดนั่นล่ะ
โอ้ครับ
ดอกละบาท บาทกับดอกโบนะดอกใหญ่
เริ่มแรกนี่คือดอกละบาทเลย
ราคามันก็ดีอยู่แต่ว่ามันหน้านี่มันหน้าฝนมันเฮ็ดยากอยู่เฮ็ดลำบากอยู่
อ๋อ ครับ
ส่วนมาก
เพราะว่าช่วงนี้ผู้ใดเฮ็ดได้นี่ก็คือดีเลย
ก็ดีอยู่
ตั้งแต่เพิ่นออกขึ้นมานี่เฮาสิเก็บได้ประมาณจักเที่ยครับบาดเฮาตัดเพิ่นนี่
ก็ถ้าเรารักษาดีๆก็ได้เป็นสิบอยู่สิบเมตรยี่สิบเมตร
อู้ หมู่บ้านนี่เพิ่นก็เฮ็ดเศรษฐกิจอยู่อย่างพอเพียงเด้อครับพี่น้องเด้ออืมปลูกผักสารพัดอย่างเนาะ
สารพัดอย่าง
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมาปลูกดอกดาวเรืองครับผมเบิ่งครับวิวธรรมชาติบ้านเพิ่นนะครับเนาะตรงนี้เพิ่นก็จะปลูกดอกดาวเรืองอยู่เทิงเขานะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวน้องก็จะพาพี่น้องไปเลาะชมสวนครับเพิ่นก็ปลูกหลายอย่างนะครับพี่น้องเด้อด้านหลังนี่ก็จะมีพวกเทิงข้าวโพดแหน่เดี๋ยวจะลงไปเบิ่งด้านล่างครับจะเป็นดอกดาวเรืองทั้งเบิดเลยครับพี่น้องครับอยู่นี่ก็คือเป็นบ้านเพิ่นจะเฮ็ดพวกเศรษฐกิจเนาะครับเนาะทุกอย่างเลยครับพี่น้องครับคุณครับหมุนไปทางพุ่นก็จะเป็นภูเขาล้อมรอบเลยครับเด้อนี่ก็คือเดี๋ยวจังจะพาพี่น้องไปลงไปข้างล่างเนาะครับเนาะไปกันเลยครับผมนี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องลงไปเบิ่งด้านล่างเนาะครับเนาะโซนทางนี้ก็จะเป็นป่าข้าวโพดเด้อครับพี่น้องเด้อเบิ่งดินของเพิ่นนี่อู้ดินงามแห้งเด้อครับอู้นครับคุณน้องปาล์มแม่หมวยยายแอมนะครับเนาะเพิ่นปลูกอยู่ข้างล่างครับวันนี้บ้านน้องก็เลยนี่ครับภาพสวยๆวิวงามๆลงข้างล่างนี่เพิ่นก็จะปลูกพวกดาวเรืองเบิ่งเลยครับอู้เป็นไฮนะครับพี่น้องเด้อเฮาแนมขึ้นไปทางพุ่นก็จะเป็นนี่เป็นภูเขาแต่ว่าเป็นภูเขาคล้ายๆกับดินนะครับเนาะแนมไปพุ่นแม่นเบิดเลยครับเพิ่นจะปลูกทั้งข้าวโพดปลูกข้าวโพดอู้งามแฮงครับพี่น้องครับโซนทางนี้อู้หน้าฝนแหน่จักหน่อยครับก็สิย่างยากจักหน่อยเดี๋ยวจะไปเบิ่งวิธีปลูกดอกดาวเรืองนี่ครับเพิ่นจะเอาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไว้เป็นแถวเลยครับพี่น้องเด้อนี่เพิ่นจะก่าใส่อู้กาไว้แบบนี้เลยครับผมอู้อู้อู้นี่ครับนี่เบิ่งเพิ่นจะเลี้ยงเป็นแถวไว้เลยเวลานั้นเพิ่นจะปลูกไปตามนี่ครับเป็นดอกดาวเรืองพันธุ์หยังนะครับเนาะเดี๋ยวเราจังจะไปถามเพิ่นเบิ่งอู้นครับอยู่ข้างล่างนะครับเด้ออู้ข้างๆก็จะเป็นปลามันนะครับเด้อปลามันเป็นปลาอย่าง นี่ครับพี่น้องครับเพิ่นก็จะปลูกวิธีแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่น้องปาล์มเพิ่นก็หยอดลงหลุมนี่ครับเดี๋ยวบ่าวน้องจะพาพี่น้องมาหาเจ้าของแปลงเพิ่นนะครับเนาะนี่ครับผมเจ้าของแปลงเพิ่นพ่อใหญ่ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมซื้อหยังนอ
นายคมครับ
ครับผมพื้นที่ของเฮานี่ประมาณจักไร่ครับอยู่นี่
นี่ม่านสองไร่
สองไร่นี่เฮาเอามาปลูกดอกดาวเรืองทั้งเบิดเลยบ่ครับ
ปลูกดาวเรืองทั้งหมดเลย
อืมตรงนี้คือวิธีเริ่มแรกของเฮานี่ต้องซักลุงแบบนี้หรือเปล่าครับนี่
ซักลุงแบบนี้นะ
อืมผมบ่าวน้องพาพี่น้องมาอยู่เมืองกาญนะครับเด้อนี่ครับก็จะมาเบิ่งวิธีปลูกดอกดาวเรืองโอ้ตรงนี้ก็คือเฮาต้องอันดับแรกนี่ต้องขึงเสือกบ่พ่อใหญ่
ขึงเสือกมันค่อยเป็นแถวเนี่ย
อ๋อครับผมดอกดาวเรืองของเฮานี่สิเป็นพันธุ์หยังครับนี่
อันนี้ท่องเสลิม
ทองเสลิมเริ่มแรกของเฮานี่เฮาเพาะเมล็ดหรือว่าเฮาดิบต้นกล้าครับนี่
ก็เอาเอาเมล็ดไปเพาะจ้างเขาเพาะ
โอ้ตรงนี้คือเฮาเพาะให้เป็นประมาณนี้เฮาจังเอามาหนิบลงใส่ดิน
อ่า
ครับผมประมาณจักเดือนครับนี่เฮาจังได้เอามาหนิบลงดินนี่ครับนี่
สิบ
ต้นกล้าของเฮา
สิบห้ามื้อ
โอ้เฮาเพาะใส่บอกง่ายๆคือถาดบ่ครับ
พอใช้ถาด
อ๋อใส่ถาดไว้นี่ได้อพี่น้องเด้อบานนี้ประมาณสิบห้ามื้อเฮาก็จังเอามาลงไว้หนิบลงนี่ก็คือบานในระยะเวลาของเพิ่นนี่สิปะประมาณดนปานใดครับบานเฮาจังจะได้
อีกสิบห้ามื้อก็เด็ดยอดมัน
โอ้ต้องปล่อยไว้ประมาณสิบห้ามื้อ
สิบห้ามื้อก็เด็ดยอด
ครับเริ่มแรกก่อนเฮาสิปลูกนี่นะครับบานเฮาต้องไถพรวนดินไว้ก่อนบ่
เออไถพรวนดินตีดินไว้
อืมตรงนี้คือเฮาต้องไถแล้วตากแดดไว้ก่อนบ่หรือว่าไถปลูกเลย
ก็หัวก็มีแดดก็จะไถตากแดดอยู่นั่นแหล้ว
โอ้ครับพี่น้องครับตรงนี้
อันนี้บ่พอแดดจักเทื่อนั่นนะ
อืมเพราะว่าแถวนี้คือบ่แดดบ่ออกจักเที่ย
แดดบ่ออกจักเทื่อ
ครับผมก็เลยตรงนี้คือเฮาไถแล้วเฮาต้องตีดินพรวนดินบ่ครับนี่หรือเอาแบบนี้เลย
ตีดินพรวนดินก็ได้แต่บ่มีแนวตีดินก็เอาแปะๆเอาเนี่ย
อ๋อครับผมครับผมนี่ครับพี่น้องครับบานเพิ่นก็จังปล่อยไว้ประมาณสิบห้ามื้อพันดอกดาวเรืองเฮาทั้งเบิดนี่ประมาณจักต้นพ่อใหญ่ต้นกล้าเพิ่นนี่
อันนี้ต้นกล้าเนี่ยหมื่นหนึ่งหมื่นเม็ด
อู้หมื่นเมล็ดเด้อครับเด้อตัวนี้ก็สิเป็นพันธุ์หยังก็ครับนี่
ต้องเฉลิม
ทองเสลิมเนาะโอ้ตัวนี้คือเฮาปลูกไว้แล้วเฮาจะมีแปลงที่เฮาเจ็บอยู่ก็มี
ก็มี
ครับสิมี
แปลงที่ สิกบเหงาก็มี
โอ
เดี๋ยวจะพาไปกบเหงาอยู่อีกสองสามมื้อนี่ละ
้ ครับผม เฮาจังไปเบิ่งอีกต้นใหญ่เนาะ
ตรงใหญ่
ครับคือคือเฮาต้องมาเบิ่งตอนวิธีเริ่มปลูกต้นน้อยนะครับเด้อ
ต้นน้อย
จะปลูกต้นน้อยประมาณนี้ครับผมเพราะว่าเหมยบ่าวน้องมาเล่นเมืองกาญนะครับเด้ออำเภอทองผาภูมิครับผม นี่ก็คือแม่หมวย ยายแอม พ่อใหญ่นะครับเด้อนี่ครับผม น้องปาล์มก็หยอดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเฮาจังเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ คุณครับมาเบิ่ง แม่หมวยเพิ่นกำลังจะปลูกให้เบิ่ง นี่วิธีปลูกนะครับเด้อ โอ้ นี่ครับพี่น้องครับเบิ่ง ตัวนี้คือเฮาต้องเอาหยอดลงในหลุมก่อน
หลุมไว้
ครับซักหลุมนะครับพี่น้องเด้อ
ลงไว้แล้วก็เอาลงหลุม
โอ้ลงหลุมไว้ต้องมีผู้หนึงหยอดไปก่อน ครับบาดเฮาก็จะมา เอาดินถมไว้ ดินทับไว้ นี่ครับ
เพื่อให้ความสวยงาม
โอ้นี่ครับพี่น้องครับต้นกล้าของเพิ่น
งามบ่
เดี๋ยวเฮาจังจะไปเบิ่งตอนเพิ่นเอาดอกไม้ แพ็คอีกต่างหากเด้อพี่น้องเด้อเฮาจังไปเบิ่งอีก อู้เดี๋ยวสิเหยียบต้นกล้าของเพิ่น นี่ครับเบิ่ง โซนทางนี้ เฮาก็จะ ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วนี่สิประมาณจักเดือนพ่อใหญ่บาดเฮาจังจะได้เก็บ ดอกเพิ่น
สองเดือน
อู้สองเดือนเฮาก็จะได้เก็บแล้วก็จะได้แพ็ค
จะได้เก็บจะได้แพ็คแล้ว
ครับเฮาเอาบานนี่เฮาแพ็คแล้วเฮาเฮ็ดแล้วนี่ พวกหญ้าพวกหยังนี่เฮาใช้วิธีใดครับบานกำจัดเพิ่นนี่
ไอ้กบเหงาใช้เครื่องตีดินกบเหงา
โอ้เฮาสิมีเครื่องตีดิน ครับก็คือเป็นรถตีดิน
รถตีดิน
ครับเฮาเฮาบ่ได้ใช้พวก
สาร
ฉีดบานฉีดยาบ่พ่อใหญ่
สารเคมีบ่ได้ใช้แล้ว
โอ้นี่ครับพี่น้องครับดอกดาวเรืองนี่ก็คือต้องใส่เครื่องเฮาก็สิมีเครื่องต่างหาก ตรงนี้เฮาได้หว่านปุ๋ยลงไปก่อนบ่พ่อใหญ่นี่
ว่านอยู่ในห้องพื้นแล้วนี่
โอ้เป็นสูตรหยังครับบาน
ไอ้สิบหกตัวนี้สูตรสิบหก
โอ้เฮาอันดับแรกนี่คือเฮาเอาสูตรสิบหกหว่านรองพื้นเบิดทั้งเบิดเลย
ทั้งหมดเลย
ครับผม ก่อนเฮาสิปลูกนี่บานเฮาลงทุนหลายบ่พ่อใหญ่บาน
ก็ หลายอยู่นั่นแหล้ว
ครับผมตรงนี้ก็คืออันดับแรกนี่ รถก็เฮาได้จ้างบ่ไถนี่
ไถก็รถเจ้าของ
โอ้ตรงนี้ก็คือดีแน่คือเฮามีรถไถอยู่แล้ว
มันมีรถไถอยู่แล้ว
ครับผมคร่าวๆพ่อใหญ่บานเฮาลงทุนตั้งแต่ ในจนฮอด นี่ประมาณเท่าใดครับ
ห่วยเพราะในมันทบาทเลย
โอ้ ครับประมาณ หกพัน เด้อพี่น้องเด้อ
สองกระสอบห้องพื้นไปแล้ว
โอ้สองสอบลงไป ครับผมปุ๋ยนี่หกกระสอบบ่พ่อใหญ่
ทั้งหมดนะ
โอ้ครับ
กว่าจะได้ตัด
อืมครับผมครับผม โอ้ตรงนี้ก็คือเฮาลงทุนนี่ก็คือลงทุนหลักหมื่นกว่าๆแม่นบ่พ่อใหญ่
หลักหมื่นกว่าๆ
ครับผม บาดนี้เฮา ตรงนี้คือเฮาลงทุนแต่ละปีนี่บาดเฮา ลองไล่เบิ่งนี่เฮาตกมื้อละจักบาทพ่อใหญ่บาทเฮาเวลาเฮาได้มา
มันก็แล้วแต่ตลาดคันตลาดดีก็ มันก็ได้อยู่คัน แล้วแต่ราคามัน
อืม อ๋อมันสิขึ้นอยู่กับราคาเพิ่น
ขึ้นอยู่กับราคา
ครับผม เพราะว่านี่ก็คือแปลงนี้คือเฮาปลูกแต่ดอกดาวเรืองอย่างเดียวบ่พ่อใหญ่
ปลูกแต่ดาวเรืองอย่างเดียว
โอ้ ป่ามันกับมันคือมัน ครับเฮาเฮ็ดหยังแหน่ครับบ้านอยู่ในแปลงของเฮานี่เฮาปลูกหยังแหน่ครับ
ก็ มีปลูกมันปลูกข้าวโพดก็แล้วแต่
โอ้
เราจะลงทุน
ข้างๆนี่จะเป็นป่ามัน
อ่า
นี่ครับพี่น้องครับเพิ่นก็จะปลูกมันแหน่แล้วก็ข้าวโพด
ข้าวโพด
สลับกันไป
ข้าวโพดทั้งเขา
อู้นี่ครับพี่น้องครับแนวขึ้นไปนี่เทิงอยู่เทิงเขานี่ก็จะเป็นข้าวโพดเด้อครับเด้อ ระยะห่างของต้นนี่ประมาณยี่สิบเซน
ระยะแถวก็เม็ดยี่
โอ้เม็ดยี่สิบ
ระยะ ระยะแถว
ครับผม เฮาจะเฮ็ดไว้ระยะไว้จั่งซี้เพื่อเฮาจะได้เอา รถมาตีดินบ่พ่อใหญ่
รถมาตีดิน
อืมคือเฮาจะได้เข้าไปเก็บได้ง่ายนำ
เขาไปเก็บได้ง่ายนำ
ครับผมเบิ่งทรงเบิ่งส่วนทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เฮาปลูกแล้วนี่เฮาเอาไปขายทางใดครับพ่อใหญ่บาด
เกิด ตลาดไทยพุ่นแหล้ว เออปากคลองบ่ไปส่งปากคลอง
โอ้ ไปส่งปากคลองเฮาเอาไปส่งเองหรือว่าเพิ่นมารับฮอดสวนเฮาบาด
มันก็จะมี มีคนไปส่งอยู่
โอ้เฮาแพ็คแพ็คแพ็คไว้เลย
แพ็คไว้เดี๋ยวมีคนไปส่งอยู่
ครับเฮาก็เอาลงไปส่งหรือว่าเพิ่นขึ้นมาเอาบาด
เอาลงไปส่ง
โอ้เฮาลงไปส่งอยู่
ปากคลอง
ปากคลองครับข้างล่างเนาะ
ข้างล่างกรุงเทพพุ่นละ
ครับ โอ้เฮาเฮาเฮาเป็นผู้เอาไปส่งเลย
บ่เอาไป มันจะมีลูกสวนอยู่
อ๋อครับผม บานตรงนี้คือเฮาลงทุนเอาเองหรือว่าเป็นของเพิ่นลงทุนให้เฮาบาด
ไอ้นี่เฮาลงทุนเอาเอง
โอ้ตัวนี้ก็คือเป็นของเฮาลงทุนเองเลย
ลงทุนเอง
ครับเพราะว่าช่วงนี้ดอกดาวเรืองของเฮานี่เฮาขายเป็นดอกหรือว่าเป็นโล
ขายเป็นดอก
โอ้ขายเป็นดอกว่าติครับ อืมดอกหนึ่งนี่เฮาสิได้ประมาณจักบาทครับบาด
ก็ยังว่าน่ะแล้วแต่ตลาดนั่นล่ะ
โอ้ครับแต่ว่า
ดอกละบาท ดอกละบาทกับดอกโบดนะดอกใหญ่
เริ่มแรกนี่คือดอกละบาทเลย ครับเป็นจั่งใดบานช่วงนี้ราคาดอกดาวเรืองเฮา
มัน ก็ ราคามันก็ดีอยู่แต่ว่ามันหน้านี่มันหน้าฝนมันเฮ็ดยากอยู่เฮ็ดลำบากอยู่
อ๋อ ครับเพราะว่าช่วงนี้ผู้ใดเฮ็ดได้นี่ก็คือดีเลย
ส่วน ก็ดีอยู่
เพราะว่ามันเฮ็ดยากเนาะ
เฮ็ดยากช่วงนี้
ครับ หน้าฝนเอาพ่อใหญ่ว่าหน้าฝนกับหน้า บ่มีฝนนี่คือหน้าใดสิดีกว่ากันบาด
แล้ง ก็หน้าแล้งก็ดีอยู่
ครับ
คันหน้าแล้งดีมันก็คนก็เฮ็ดหลายก็ราคาก็สิบ่ค่อยดีได้บัดนี้
อ๋อ ครับผมก็กลายเป็นหน้าฝนเฮ็ดยากแต่ว่าได้ราคากว่า
เออ เออ
ครับผมแต่ว่าถ้าง่ายอีหลีก็คือกลายเป็นหน้าแล้ง
หน้าแล้ง
สิง่ายแต่ว่า
มันจะเฮ็ดง่าย
หมู่เพิ่นเฮ็ดหลาย
โอ้เฮ็ดหลายบาดนี้
ครับผม บาดนี้เราเอาไปส่งแต่ละเที่ยแต่ละเที่ยนี่ เราได้ประมาณเท่าใดครับพ่อใหญ่บาด
ก็ทีละหมื่นสองหมื่นนี่ล่ะ
โอ้เทื่อละหมื่นสองหมื่นนี่ก็
มันแนวมันปลูกหลายเนาะ
ครับผมเพราะว่าเราบ่แม่นว่าเรา
ราคา
บ่แม่นว่าเราปลูกตั้งแต่ไร่นี้
เออ
ทั้งเบิดของพ่อใหญ่นี่ดอกดาวเรืองประมาณจักไร่ครับบาด
ตอนนี้ก็สิบ่สิหกไร่อยู่ตอนนี้
โอ้เทิงแปลงนี้คือเราปลูกให้สลับกัน
อ่า เออสลับกันเรื่อยๆไป
ครับคือเราเก็บดอกดาวเรืองแปลงนั้น มื้อนี้
อ่า
บาดเราก็จั่งมื้อใหม่เราก็ไปเก็บดอกสวนอื่น
ไปเก็บสวนอื่น
โอ้คือดอกดาวเรืองเรานี่เราเก็บ ได้คุมื้อบ่ครับบาด
ก็ สองมื้อตัดเทื่อหนึ่ง
โอ้สองมื้อเราสิตัดเทื่อหนึ่ง บานพ่อใหญ่เฮ็ดกับไผแหน่ครับบาด
ก็ในครอบครัวเฮานี่ล่ะนี่เฮ็ดภายในครอบครัวนี่
ครับผม อืมเราก็มีแรงงานอยู่ในครอบครัวเราอยู่แล้ว
อ่า
ครับผม ตรงนี้เราก็ ในครอบครัวเด้อครับพี่น้องเด้อเพราะว่านี่คือเราเฮ็ดแบบสวนในครอบครัวเนาะ ครับบานตรงนี้คือเราเวลาแพ็กเวลาหยังเราได้จ้างคนบ่หรือว่าเราใช้แรงงานในครอบครัวคือเก่า
ก็มันก็มีแหน่คันมันหลายก็เราต้องจ้างแหน่จักหน่อย
ครับมันก็จะบ่ทันเพิ่นว่าติครับ
เออมันสิบ่ทันเพิ่น
ครับพี่น้องครับนี่ครับผมบ่าวน้องก็พาพี่น้องมาเบิ่งขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเด้อตั้งแต่หยอด นี่ครับเฮ็ดสักลุงสักลุงบ่พ่อใหญ่เฮาเฮ็ดเป็นสักไว้เลยว่าติ
เออสักไว้เลย
อืม เฮาบ่สักนี่ได้บ่บาด
ก็บ่ได้มันต้องสักเพราะว่า
โอ้
รากมันจะต้องอันนั้น
ครับผม ก็คือเราต้องเฮ็ดเป็นหลุมไว้เวลาเราสิหยอดลงไป
อาๆ
แล้วก็จะ เอามือบีบไว้นี่ครับนี่ก็จะมี น้องปาล์มนะครับเด้อเพิ่นก็จะหยอด ลงไปในหลุมไว้ท่า นี่ครับ ตัวนี้ก็คือเฮากล้าต้นเพิ่นให้มันใหญ่แล้ว เฮาจังเอามาลงหลุมปลูกเด้อครับเด้อเดี๋ยวจังจะพาพี่น้อง เบิ่งไปอีกเรื่อยๆนะครับเนาะเอาพ่อใหญ่ครับบาดนี้หากพี่น้องสนใจจังซี่อยาก มาเรียนรู้หรือว่ามาเบิ่งแปลงเกษตรของพ่อใหญ่พอมาได้บ่ครับ
เออมาได้มาได้
ครับผมตรงนี้ก็คือเฮาอยู่บ้านหยังก่อครับบ้าน
พูดเตย
บ้าน
ตำบลชะแล
ปูเตยตำบลชะแล
ตำบลชะแล
นะครับเนาะ
ทองผาภูมิ
ครับผม อำเภอทองผาภูมิเด้อพี่น้องเด้อเมืองกาญนี่ครับผม เดี๋ยวจังจะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกขั้นตอนตอนที่เฮาแพ็คแต่ว่านี่คือให้ปลูกก่อนนะพี่น้องเด้อเพิ่นก็จะมีหม่องเฮาแพ็คดอกดาวเรืองใส่ถุงเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อ่า
เป็นขั้นตอนไปก็จะไปเบิ่งอีกคือ ต้นใหญ่นำแน่
ต้นใหญ่
ครับผมเอาพ่อใหญ่ครับบานห้าพี่น้องคืออยากสนใจ เป็นพวกพันธุ์ต้นกล้านี่นำพ่อใหญ่ได้บ่บาด
มันก็ต้องสั่งกับเฒ่าแก่เขา
ครับผมก็คืออยากได้เฮาต้องสั่งเมล็ด หรือว่าสายพันธุ์นี่นำเฒ่าแก่เพิ่นอีกจั่งหนึ่ง
อ่า
ครับ ตรงนี้ก็คือหาพี่น้องแบบว่าอยาก ว่าพ่อใหญ่ปลูกจั่งซั้นจั่งซี้แบบใดนี่พ่อใหญ่พอมีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับ
อ่ามีอยู่มีอยู่
ครับผมเบอร์หยังน้อ
ศูนย์เก้าแปด
ครับผม
แปดเก้าหก
ครับผม
หนึ่งหกสามหก
ครับ นี่เด้อครับพี่น้องเด้อหาผู้ใดสนใจก็คืออยากมาเล่นหรือว่ามาศึกษาก่อนค่อยปลูกเนาะเพราะว่าอยู่แถวบ้านพ่อใหญ่นี่มีหลายอย่างนะครับพี่น้องเด้อนี่เทิงข้าวโพดแน่หาผู้ใดอยากมาเล่นนี่ครับล้อมรอบ ด้วยภูเขาเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังจะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกขั้นตอนหลายๆขั้นตอนครับตอนนี้ก็คือเราจะมาปลูกดอกดาวเรือง ก่อนนะครับเด้อเพราะว่าอยู่นี่พื้นที่ตรงนี้ก็คือสองไร่นะครับเด้อ นี่ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับหลังจากเพิ่น ปลูกแล้วก็สิ ตัดดอกไม้เนาะครับเนาะนี่ก็จะมานั่งแพ็คอยู่จั่งซี้นี่บ่พ่อใหญ่เพิ่นแพ็คอยู่จั่งซี้บ่ แพ็คหนึ่งนี่ประมาณเท่าใดบัดครับ ใส่
ร้อยหนึ่งนี่มันมีแพ็คนี่ยี่สิบห้า
โอ้
ร้อยหนึ่งแพ็คมา
มัดละร้อยเฮาก็สิแพ็คจั่งซี้เลย ครับผมเป็นดอกไม้เฮานี่ ตัวนี้ก็คือเฮาแพ็คจั่งซี้แพ็คละร้อยบ่ครับนี่ แต่ว่าเฮาไปส่งนี่เป็นเป็นเงินเท่าใดครับบาทแพ็คหนึ่งแต่ละแพ็ค
มันก็
โอ้นี่ก็คือแพ็คละยี่สิบห้า
เออ
แม่นบ่ครับ อืมถ้าเป็นเงินก็ แพ็คหนึ่งนี่ก็คือห้าสิบบาท
สิบบาทก็แล้วแต่
มัดหนึ่ง อื
ก็แล้วแต่ราคามันดอกแล้วแต่ราคาขึ้นนะ
ม ครับผม
แล้วแต่ว่าราคาตลาด
โอ้เวลานี่เฮาก็จะมานั่งแพ็คกันจั่งซี้แม่นบ่ครับ ครับพี่น้องครับที่ตรงนี้ก็คือ เวลาเฮาเก็บดอกไม้มาแล้วเฮาก็จะเอามาปั่นสะเด็ดน้ำเนาะ
ปั่นสะเด็ดน้ำ
ครับเฮาจังจะแพ็คใส่ถุงได้นี่ประมาณจักมื้อครับเฮาเก็บขึ้นมา
ก็เอามาปั่นเอามาตากแดดไว้ก็คืนหนึ่งอะนะมื้อหนึ่ง
อืม เบิดคืนบานนี้ยามมื้อเช้าเฮาก็มาแพ็ค
มาแพ็ค
เฮาก็ส่งเพิ่น
ส่งส่งมื้ออื่นเช้าพุ่นละ
ครับ โอ้มื้ออื่นเช้าเพิ่นก็จะมารับเอาเลย
มารับเอา
ครับผมมารับเอาฮอดหม้องของเฮาพี่
ก็เอาไปส่งบ้านเขาพุ่นละก็ได้
อ๋อครับ
ก็แล้วแต่เจ้าบางเจ้าเขาก็
ครับผมเบิ่งครับพี่น้องครับตรงนี้ก็คือเฮาแพ็คแพ็คนี่ก็คือเฮาจะเตรียมส่งแล้วเด้อครับเด้อตัวนี้อู้ดอกเพิ่นคือใหญ่คักแท้ครับบานพ่อใหญ่
เออ
น้อ บ่ครับ โอ
อันนี้มัน้ตัดหลายเมตรแล้วมันก็อยากน้อยลงแล้ว
ครับบานดอกดาวเรืองนี่เฮา ตั้งแต่เพิ่นออกขึ้นมานี่เฮาสิเก็บได้ประมาณจักเที่ยครับบาดเฮาตัดเพิ่นนี่
ก็ ถ้าเรารักษาดีๆก็ได้เป็นสิบอยู่สิบเมตรยี่สิบเมตร
อู้ก็คือสิบ สิบเที่ยแม่นบ่ครับ
ได้
ซั่วสิวาย
ตัวสิวาย
ตั้งแต่เฮาปลูกตั้งแต่เริ่มแรกนี่ก็คือประมาณจักเดือนก็เฮาจะได้เก็บผลผลิตเพิ่นครับบาด
ก็สองเดือน
สองเดือนเนาะ
ถ้าปลูกแล้ว
ครับบาดหลังจากสองเดือนมาเฮาก็เก็บได้ตลอดเลย
เก็บได้ตลอด
ครับผม
สองมือตัดสองมือตัดคือ นี่ล่ะ
อืมครับตรงนี้ก็คือเฮาเฮ็ดหม้องไว้ท่าแพ็คโดยเฉพาะเลย
ของไว้ตากดอกไม้โดยเฉพาะ
ครับโอ้ตรงนี้เฮาก็ใส่แพรลี
เออ
โอ้ คือเฮ็ดเพื่อเวลาน้ำบ่พ่อใหญ่
บ่ไอ้ย่านย่านมันหนีบนะย่าน
อ๋อครับผม
มันสิซ้ำมันสิดำไปในเวลาหนึ่ง
ครับ ข้างล่างนี่ก็เป็นไม้ไผ่
ไม้ไผ่
ตามภูเขาเฮานี่ ครับเบิ่งครับเบิ่งโซนทางนี้เพิ่นก็จะ นี่ครับแม่เพิ่นก็จะมานั่งแพ็คอยู่สิเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ อู้บรรยากาศดีเด้อครับพี่น้องเด้อเขามา
บรรยากาศดี
ถึงบ้านเพิ่นนี่ อืมครับผมอากาศดีเลย ครับ มีแต่หนาวกับฝนเด้อพี่น้องเด้อหน้าร้อนนี่สิบ่มีเลย ครับ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวน้องพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการแพ็คดอกไม้ ตั้งแต่เริ่มต้นปลูกเนาะครับเนาะเพราะว่าหมู่บ้านนี่เพิ่นก็เฮ็ดเศรษฐกิจ อยู่อย่างพอเพียงเด้อครับพี่น้องเด้อคือเฮ็ดเศรษฐกิจเบิดบ้านเลยบ่พ่อใหญ่
อ่าเบิดบานเลย
ปลูกผัก อืมปลูกผักสารพัดอย่างเนาะ
สารพัดอย่าง
ครับผมเดี๋ยวบ่าวน้องก็จังจะพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งอีกหลายๆสวนครับเพราะว่ามื้อนี้ก็คือบ่าวน้องขึ้นมา ตั้งแต่บ้านเฮาเนาะขึ้นมาเมืองกาญก็เลยขึ้นมาเล่นนำพ่อใหญ่ก็เลยได้โอกาสก็เลยได้มาถ่ายสวนพ่อใหญ่นะครับเนาะตรงนี้ก็คือข้างๆบ้านนี่ก็คือเฮ็ดดอกดาวเรืองทั้งเบิดเลยครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพเด้อครับเด้อเฮ็ดหมุนเวียน ครับ โอ้โอ้ตรงข้างๆนี่ก็แม่นครับนี่โอ้ประมาณนี้ประมาณจักเดือนครับบ้านข้างๆเฮานี่ โอ
สองเดือนแล้วตัว้นี้
สองเดือนใกล้จะได้เก็บขายแล้ว
ใช่แล้ว
ครับผม นี่ก็คือเฮาเก็บแล้วก็ได้อีกเป็นสิบ สิบเที่ยเลย
ใช่สิบสิบเทื่อเลยละ
อืมนี่ครับพี่น้องครับ ตรงนี้แหละคือความสุขของเฮาเอาครับพ่อใหญ่ครับบ้านก่อนเฮาสิได้มาเฮ็ดเกษตรอยู่นี่แต่ก่อนแต่กี้พ่อใหญ่เคยไปเฮ็ดงานทางอื่นทางไกลมาก่อนบ่นี่
ก็เคยไปกรุงเทพคือกันนะไปไปเป็นยามอยู่กรุงเทพพุ่นล่ะ
โอ้ ครับ โอ้แต่กี้ก็ไปสู่งานอยู่เมืองหลวงคือกัน
เออ
ครับเป็นจั่งใดบ้านเฮาจั่งได้กลับมาอยู่เฮ็ดเกษตรอยู่บ้านเฮา
โอ้มันก็ยังว่านั่นล่ะมันเศรษฐกิจบ่ดีก็เลยต้องได้กลับมาบ้านเรา
ครับเฮาก็เลยกลับมาอยู่บ้านเฮา
เออ
กลายไปคุมื้อนี้อยากกลับไปอีกบ่ครับบ้านกรุงเทพเฮา
บ่อยากกลับไปแล้ว
<laughs> เนาะครับเนาะ
เออ
นี่ครับผมนี่ก็คืออยู่บ้านเฮานี่ก็บ่หวาดบ่ไหวแล้ว
เออ
ก็กลายเป็นเฮ็ด อยู่กับไร่กับสวนอู้งามแฮงเด้อพี่น้องเด้อนี่ผู้ใดอยากเฮ็ดจังซี่ก็คือพันธุ์ก็มีนี่แหละครับพี่น้องครับหากผู้ใดสนใจอยากขึ้นมาเล่นบ้านของพ่อใหญ่นี่ก็มาได้ครับผมแล้วก็มาศึกษาเบิ่งอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นนี่เฮ็ดเศรษฐกิจ แล้วก็ปลูกของทุกอย่างฟักทองอู้หลายอย่างครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวน้องก็จังจะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกหลายๆสวนเนาะเพราะว่าเฮาก็ กำลังจะขึ้นมา อืม โอ้แนมไปข้างๆนี่ก็เงินทั้งนั้นเลย ครับผมอู้สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อนี่หันกลับไปทางพุ่นก็เป็นป่าข้าวโพดครับพุ่นป่าข้าวโพดเต็ม เลยครับพี่น้องครับแต่ออนซ่อนแห้งสุดยอดนะครับเด้อนี่แหละครับผมบ่าวนองกับพาพี่น้องมาเล่นน้ำพ่อใหญ่แล้วนะครับเนาะพ่อใหญ่ครับบ้านนี้เฮาได้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนจังซี่บ้านนี้เฮามีความสุขบ่ครับบัด
อืมมีความสุขอยู่เด้อล่ะ
ครับ
บ่อยากไปเฮ็ดอีกเด้อกรุงเทพ <laughs>
โอ้ได้มาอยู่กับไร่กับสวนเฮา
เออเดี๋ยวมาอยู่กับไร่กับสวนแล้ว
ครับผมสุดท้ายนี่พ่อใหญ่สิมีหยังอยากจะฝากบ่ผู้กำลังอยากจะกลับมาอยู่บ้านและมาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนคือพ่อใหญ่ครับผม
เออก็กลับมาอยู่บ้านเฮามันก็ดีมาเฮ็ดอยู่บ้านเฮาพี้ล่ะ
ครับผมว่าแต่เฮาขยันเนาะ
ว่าแต่เฮาขยันอยู่ไสมันก็อยู่ได้ล่ะ
ครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเล่นน้ำพ่อใหญ่เพิ่นแล้วอยู่เมืองกาญเนาะครับเนาะได้ความรู้หลายๆอย่างไปฝากไปตอนพี่น้องนะครับเนาะก็ขอบคุณพ่อใหญ่หลายๆครับที่ให้ส้มสวนเนาะขอบคุณครับ
อาๆขอบคุณครับ
ครับผมก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ